สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ยังอยู่กับพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาโมเดลพิกัดที่ บ้านตาเฮืองครับ ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ พวกเราได้ลงชั้นสองแล้วครับวันนี้ วันนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของอำเภอครับ มาที่ประจำอยู่ที่ ดูแลอยู่ที่ลำดวนครับมาถ่ายรูปแล้วก็มาเก็บข้อมูลครับผม พวกเราลงชั้นที่สองแล้วครับวันนี้ วันนี้น่าจะจบครับกับผลงานของเจ้าเจเรซซิ่งครับวันนี้กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ก็ลงชั้นสองแล้วอ้าวอ้าวอ้าว ทำปากซะนอกอ่ะ เนี่ย ก็ไม่ยากครับบ่อนี้ก็คือว่า พวกเราก็ลงเจาะแล้วก็เดินวนเลยครับผม นี่ฮะ หนึ่งวันหนึ่งบ่อเลยถือว่าขั้นเทพเลยครับ ฝีมือสุดๆครับผมนะฮะ ฝีมือบวกกับความเร็วครับผม ไม่ใช่ว่าฝีมืออย่างเดียว ฝีมือบวกทักษะแล้วก็ความเร็วครับแล้วก็ความขยันครับผมเนาะ มันต้องมีฮะ ไม่ใช่ฝีมือขับไปจอดไปเล่นไปไม่ฮะ เล่นคือเล่นครับทำคือทำครับผม อันนี้คือ เจ้าเจเรซซิ่งครับกับทีมงานของพวกเรา และปีนี้ยังยืนและต้องอยู่ด้วยกันอีกยาวไกลครับเพราะว่า พวกเรามีงานเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายครับกับงานโคกหนองนาหรือว่างานอื่นๆที่จะรับต่อไปครับ แล้วก็ช่วงนี้พวกเราก็ยังอยู่ใน moment ของโคกหนองนาโมเดล ของ งานพัฒนาชุมชนครับ พวกเราฟาดเรียบครับผมอำเภอกระสังครับได้ทำงานเกือบทุกตำบลแล้วก็ ทุกแปลงของอำเภอกระสังครับ นี่ฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆครับแล้วก็เร็วมากๆเลยครับ คลิปนี้เลยให้มาดู ฝีมือและก็ความเร็ว ของการทำงานครับและการเข้าใจ การขุดครับเราจะเดินดูรอบๆเนาะ ก็มวลดินชั้นล่างก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าจะวนๆๆออกมาก็มันจะทิ้งเบอร์ไปละสองเมตรครับเนาะเหลือพื้นที่ด้านในไม่เยอะฮะแต่ว่าความยากของการขุดโคกหนองนาก็คือว่ามันต้องแต่ง slope นะฮะ ดึง slope ดึงอะไรฮะมันจะเลยทำให้ช้าฮะแต่ว่าเรื่องของมวลดินจะไม่เท่าไหร่ครับผมมวลดินจะไม่เท่าไหร่ฮะ นี่ฮะ จะเดินวนให้ดูครับเนาะ ให้เห็นหลายๆมุมครับวันนี้ นี่ฮะดูมุมนี้มั่งครับผม ของพวกเราก็คือว่ายังโชคดีเรื่องของการใช้รถมาทำงานครับเป็นรถคันใหญ่ครับผมรถอ่า เรียกว่ารถ รถสองร้อยแล้วกันครับนะเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ อ่าบูมอาร์มยาวเจาะถึง เรายืนข้างบนนี่คือ เจาะสี่เมตรห้าสิบสบายๆครับ แต่พวกเราเจาะให้สุดบูมอยู่แล้วครับผม เจาะให้ถึงด้านล่างอยู่แล้วเพราะว่าพวกเราไม่ต้องห่วงเรื่องของการ อ่าดึงความลึกครับ อย่างน้อยก็ มันจะผ่านครับเรื่องของไม่มีปัญหาเรื่องการตรวจรับครับนี่ฮะ เราไม่ต้องห่วงเรื่องของว่า ถึงไม่ถึงเราจัดหนักไปเลยครับ จัดให้ถึงเลยเต็มเลยครับผมเนาะความลึกครับผมนี่ฮะ โอ้ เจ้าของแปลงโชคดีมากๆเลยครับ กับ ดินที่เป็นดินเหนียวอย่างเงี้ยเนาะ อย่างนี้ไม่มีพังครับ หายากครับ อ่าบริบทพื้นที่แบบนี้ครับแล้วก็หน้าดินแบบนี้แล้วก็เรื่องของสภาพดินแบบนี้หาได้ยากมากครับ แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับ คำโคกน้องนาก็เหมือนซื้อหวยนะฮะ วันนี้ซื้อซื้อหุ้นอยู่ครับซื้อทุกวันนะหวยมันออกช้านะแต่หุ้นออกบ่อยแล้วเนาะเนี่ยฮะ ว่าวันนี้เราไปเจอสภาพดินยังไง เจอตาน้ำไหม นี่ฮะแต่วันนี้มาถึงโอ้โหเนี่ย ทะลุถึงนรกแล้วมั้งครับอันนี้ฮะ โอ้โห จ้วงขึ้นมาครับจากเจ้า เอส เค สองร้อยครับ วันนี้เราถือว่าถูกหุ้นถูกหวยครับว่าทำแล้วคล่องฮะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายฮะ อุปสรรคก็คือมีน้ำมีตาน้ำไหลออกมานิดหน่อยฮะ ก็ถือว่า กำลังดีครับไม่ทำให้เราติดปุงกีครับผมเนาะ นี่ฮะ เราก็พูดไปทั่ว อยากให้เห็นการทำงานของรถครับ กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับทีมงานของพวกเราครับ กับหน้างานโคกหนองนาวันนี้อยู่คนเดียว อึบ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 นี่ฮะ ให้ดูความฟาสและการทำงานแล้วเผื่อท่านใดที่เข้ามาชม YouTube ช่องเราครับเนาะ โอ้โหว่าพวกเราทำงานโคกหนองนานี่หนึ่งแปลงกี่วันกี่วัน ไม่ต้องให้ท่านเสียเวลาท่านอยากได้ไม่ต้องเป็นนอกลางเต็นท์นอเป็นสิบห้าวันครับพวกเราได้ทำงานสี่ห้าวันจบภายในสามไร่สี่ไร่ครับ มวลดินอยู่ที่เกือบสามพันเลยสามพันกว่าคิวครับผม ไม่ใช่ดินชิ้นบ่อเลยนะครับบ่อสองบ่อครับเราทำมาสี่วันกว่าๆครับเอาเอาประมาณนี้ดีกว่าครับ เราเผื่อไว้ก่อนครับประมาณสี่วันห้าวันก็ถือว่าเก็บงานเรียบร้อย ก็ถือว่าเร็วแล้วก็แป๊บเดียวครับบางคนยังไม่เคยเดินมานานเลยกลับมาอีกรอบหนึ่ง เจอว่าเป็นโคกหนองนาเสียแล้วครับเนี่ยใช่ไหมครับ บางคนอย่างเนี้ยอย่างเจ้าของแปลงครับมัวแต่หาเสียงครับวันนี้ที่ยี่สิบห้าครับ เลือกตั้งยี่สิบแปดครับ ผมว่ายังไม่ได้มาออกมาดูแปลงเลย ออกมายี่สิบเก้าเนี่ยถือว่า ได้ทั้งโคกหนองนาแล้วก็ได้ทั้งเป็นอบตครับ <laughs> ท่านมารอบนี้จะเห็นเจอแล้วเจอเป็นโคกหนองนาเสียแล้วครับไม่ได้มานั่งดูนั่งเฝ้าครับ ไม่ต้องลุ้นครับ เหมือนถูกหวยรางวัลที่สองครึ่งใบครับเพราะว่าโคกหนองนาโมเดลตัวนี้ มูลค่าการขุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน ครับยังไม่บวกกับ อุปกรณ์แล้วก็ค่าพันพันธุ์พืชครับผมเนาะ ที่ทางหน่วยงานรัฐที่จะสนับสนุนมาเบื้องต้นเงี้ย ถือว่าโชคดีมากๆครับผม เราก็อยากจะนำเสนอเรื่องของความการขุดครับด้วยฝีมือของรถของเราแล้วก็ฝีมือของคนขับครับแล้วก็พละกำลังรถเครื่องจักรของเราครับที่มีศักยภาพในการขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ นะฮะเราก็จะพูดเรื่องนี้บ่อยๆครับทำ YouTube ช่องนี้เพื่อที่จะนำเสนอ เรื่องโคกหนองนาโมเดลแล้วก็วิธีการขุดแล้วก็รูปแบบการขุดของทีมงานพวกเราครับ วันนี้ ช่อง YouTube ครับชื่อดังครับไอแมนวรรณเกษตรครับทำช่อง YouTube เรื่องเกษตรครับเข้าไปดูนะครับผม ก็ท่านก็ มีความสามารถครับ เพิ่งเข้ามาทำเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล เรื่องของการขุดดูแลเรื่องของการดูแลเรื่องของอ่าการทำโคกหนองนาของอำเภอกระสังเราครับ ถือว่ามีเป็นคนที่มีความสามารถครับ เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่นิดนึงเนาะ อ่ะสวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับ
นี่ครับเจ้าหน้าที่ของอำเภอเนาะเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นนปตใช่ไหมฮะ
อำเภออำเภอ อบตตำบลลำดวนครับ
เออตำบลลำดวนดูแลพื้นที่ตำบลลำดวน อ่าพี่แมนมีธุรกิจอะไรที่บ้านอยากอยากรู้ว่าได้ดูในช่องของพี่แมนว่าเป็นทำโคกหนองนาเหมือนกันเป็นคนชอบ
เป็นครับชอบทำสวนเป็นสวน อยู่ที่สวนอยู่ที่บ้านก็ทำสวนโคกหนองนากันเป็นเป็นสไตล์วนเกษตร
อ๋อ แน่อ่ะชื่อ
ชื่อช่องก็
ชื่อช่องไอแมนวรรณเกษตรเนาะนี่ฮะพี่แมน
ครับช่องไอแมนวนเกษตรก็
อ่า
จะทำเป็นสวนป่าผสมผสานครับเป็นสวนอายุสอง
อืม
เอ่อเกือบสองปีแล้ว
อ่า
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เข้าไปดูในช่องไอแมนวนเกษตรครับว่าจะ
นี่ครับพวกเราอยู่ในช่องใกล้ๆกันครับอยู่ทีมงานด้วยกันอ่าคนชอบจริงๆครับหนึ่งคนที่จะเข้าใจเรื่องของการทำโคกหนองนาหนึ่งใจครับเนาะ
ครับ
อันดับแรกคือใจอ่า
ใจแล้วก็มีความใจรักแล้วก็รู้ว่า
อืม
ทำโคกหนองนาแล้วมันจะประสบความสำเร็จยังไง
อืม
ก็ ต้องต้องค่อยเป็นค่อยไป
อืม
คือสวนผมก็ ทำมาได้สองปีก็ถือว่า อย่างน้อยเราทำกินนะครับทำกินไว้ในสวน
อ่านี่ อืม
แล้วก็ผลพลอยได้มันก็จะค่อยๆให้ให้รายได้เราทุก
ให้ผลผลิตของเราไปเรื่อยๆ
ทุกวันทุกเดือน ไปเรื่อยๆครับ
อ่ามันเป็นการปลูกเนาะ มันก็จะมีเก็บหวังเก็บผลไปเรื่อยๆเนาะเก็บกินตั้งแต่
ครับเรื่อย
อ่ะปลูกหนึ่งได้เก็บตั้งแต่สองสามสี่ห้าจนถึงสิบยิ่งโตไปเรื่อยๆครับพี่แมนเนาะ
ก็คือทำเหนื่อยครั้งเดียว
ใช่ไหม อ่าหนึ่งครั้งเดียว
มันไม่เหมือนกับการการอย่างนี้ฮะทำพื้นที่ข้างหลังผมเนี่ยจะเหนื่อยตลอดทั้งปี
อ่า เนี่ย <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ทุกปีต้องเหนื่อย ไถแล้วก็มาหว่านไถแล้วก็มาหว่านอยู่อย่างนี้
อ่าเป็นวัฒนจักรเป็นวัดเป็นวัดวัฏจัก
เป็นรถจักร ครับ
รวนไปวนมาเนาะ
แต่สวนของผมนี่ก็จะทำครั้งเดียว
อยาก อ่า
ทำครั้งเดียวคือเหนื่อยครั้งเดียวอยู่จะเหนื่อยแค่สองปีแรก พอปีที่สามปุ๊บก็จะสบายแล้วทุกอย่างมันก็จะรันไปในตัวของมันมะพร้าวปลูกครั้งเดียวจบครับนอกนั้นรอเก็บลูก
อ่า ใช่แล้วครับไม่ต้องปลูกอ่าโอเคจะเก็บเก็บผลได้กินตลอดเนาะ
เออ เก็บผลอย่างเดียวก็คือถ้าถ้า ถ้ามีลูกแล้วน่ะมีปริมาณเพียงพอนายทุนเขาวิ่งมาหาที่สวนเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องมาขึ้นเก็บครับให้เขาเก็บเอาเองลูกละห้าบาท
อืม นี่แนวคิดของพี่แมนวรรณเกษตรครับ
ครับ
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเป็นเกษตรกรที่ชื่นชอบเรื่องของโคกหนองนาโมเดล
แล้วก็ ครับก็
อ่าแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องโคกหนองนา
ครับ
จริงๆพี่แมนก็ถือว่าโชคดีที่เข้ามาได้สัมผัสกับทีมงานของพวกเราก็ได้รู้วิธีการขุดเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเป็นอาชีพใหม่ที่จะนำเสนอ
ครับ
คนต้องรู้จริงเท่านั้นครับที่จะ ที่จะนำเสนอเขาได้ใช่ไหมพี่แมน
ครับ
อ่าอยากให้พี่แมนพูดถึงเรื่องอ่ะฝาก
ก็คือ
ทีมงานเราว่าเป็นยังไงบ้างทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์
เป็นทีมงานที่คุณภาพครับขุด
อืม
เข้าใจเนื้องานได้ดีมากแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะแค่ปักแปลงไว้ให้เนี่ย
อืม อืม
ทีมงานเฮียสุรัตน์พระสุรัตน์เนี่ยจะทำงานด้วยแบบ เข้าใจและการขุดตะพักอะไรจะไม่ต้องไปวัดมากมายคือทีมงานจะเข้าใจแค่บอกว่า
อ่า อ่า
ทำอย่างนั้นนี้คือเข้าใจเลยเอาแต่แบบมาทำให้ได้ได้หมดเลย
อ่าเอาแต่แบบมา เอาแต่แบบมา อ่า ใช่อันนี้คือพวกเราก็เนาะทำตามแบบ
แล้ว ทำตามแบบแล้วก็
อ่าแล้วก็
จะเอายังไงคือได้คุยได้หมดคุยได้หมดง่าย
อ่าใช่ครับพวกเราไม่เรื่องมากแล้วเราทำงานเพื่อหนึ่งคือทีมงานของเราทำงานเพื่อที่จะให้ครัวเรือนพอใจ
คุยง่าย ครับ
สองอ่าได้คุณภาพแล้วก็ถ้าครัวเรือนพอใจก็ทางอำเภอก็พอใจใช่ไหมครับอ่าผลก็ส่งไปถึงที่อำเภอ
ครับ ครับ
อำเภอก็ ถ้าอำเภอได้ประโยชน์เนาะได้หน้าได้ตาเราก็ได้เงิน
ครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ
อ่าถือว่าเป็นการโฆษณาช่องพวกเราพี่แมนเนาะ
ครับ
ยังไงก็
ไปด้วย
อยากฝาก ช่องพี่แมนครับพี่แมนเอาไอแมนวันนักเกษตรครับนี่ฮะถือเป็นช่องเกษตรที่ดีๆ
เป็นมนาเกษตร ครับ
นำเสนอเรื่องของเกษตรเรื่องของโคกหนองนา
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอ่าเรื่องของการสร้างอาชีพ
ครับก็คือ ครับ
อ่านี่ก็คือช่องเล็กๆของพวกเรา
ครับช่องเล็กๆก็ทำด้วยใจครับก็คือจะทำจริง
อ่าเล็กๆทำด้วยใจเนี่ยเหมือนช่อง เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ก็ทำด้วยใจครับทำด้วยใจจริงๆ
เออ ทำด้วยใจทำจริง ครับ
อ่าส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เดินมาลุยป่าลุยเขาแต่จริงเราชอบก็เลยมาทำเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาทำ YouTube ครับเนาะก็เจอพี่แมนวรรณเกษตรแล้วก็ เป็นเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลพวกเราก็ได้คุยกับพี่แมนไปเบื้องต้นละ เนี่ยพวกเราก็หันมาทางรถเราเราครับ หันมาเกือบเสร็จแล้วครับโอ้โหเนาะเจ้าเจเรสซิ่งครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้น่าจะจบครับแปลงนี้ไม่น่าจะพลาดครับ เป็นอะไรสถิติใหม่ของพวกเราไปเรื่อยๆครับกับการทำงาน ถือว่า พวกเราก็ต้องยอตัวเองครับยกหางตัวเองครับกับการทำงานแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็เข้ามาติดตามจริงๆว่าพวกเรามีฝีมือจริงๆครับทำงาน ก็ต้องสร้าง อ่ะสร้างช่องนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามาชม ทักษะการขุดของคนขับครับ แล้วก็เรื่องของ อ่าโคกหนองนาโมเดลมีแบบยังไงบ้างเนาะบริบทพื้นที่ดินเหนียวดินทรายเป็นยังไง แล้วก็อยากให้เพื่อนๆติดตาม หรือเป็นแฟนที่เข้ามาชมแล้วก็ อ่ะวันนี้อาจจะโผล่อยู่อำเภอสังพรุ่งนี้อาจจะอยู่อำเภอนั้นอำเภอนี้ตำบลนั้นเป็น อ่าดินเขาเป็นยังไงบ้างครับเนาะเราก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องพวกเราครับ เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ แล้วก็ ช่องพี่แมนวนาเกษตรไอแมนไอแมนเนาะอ่าเขาเป็นคนเล่าไอแมนวนาเกษตรครับ
ไอแมน ไอแมนไอแมน ไอแมนภาษาลาว
เนาะ ก็ปิดคลิปที่พี่แมนแล้วกัน
ครับ
อ่า สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
สวัสดีคร บขอบคุณพี่แมนครับผม